พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมผู้วินิจฉัยบทที่ 18 ข้อที่ 7 บันทึกว่า ชาย5 คนก็ไปถึงเมืองลาอิช เห็นประชาชนในเมืองนั้นอยู่อย่างสบายตามวิสัยคนไซดอน คืออย่างสงบสุขไร้กังวล ไม่ขาดแคลนอะไรในดินแดนนี้ และมีทรัพย์สมบัติ ประชาชนนั้นอยู่ห่างไกลจากคนไซดอน อีกทั้งไม่คบค้ากับคนอื่นเลยข้อคิดจากพระวจนะ ความปรารถนาของมนุษย์ 1. มีเมือง มีแผ่นดินที่จะวางรากฐานของชีวิต ไม่มีใครอยากเร่ร่อนพเนจรตลอดชีวิต 2. อยากใช้ชีวิตอย่างสงบสุข ไร้ความกังวล 3. อยากดำเนินชีวิตในแบบที่ไม่ขาดแคลน ไม่ขัดสนสิ่งดีสิ่งจำเป็นใดๆ 4. อยากมีทรัพย์สมบัติในการครอบครอง เพื่อดูแลตัวเอง ครอบครัว และเป็นพรต่อผู้อื่น 5. อยากมีกัลยาณมิตรที่ดีรอบข้าง รอบตัว รอบครอบครัว ทุกความปรารถนาเหล่านี้ พระเจ้าเติมเต็มได้ และพระองค์ทรงให้มากกว่าทางร่างกาย คือให้ทั้งทางจิตใจและทางจิตวิญญาณ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ